คุณกำลังอยู่ใน Toxic Relationship อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่นะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ Yo what's up ผู้ประกอบโกยทุกท่านครับ วันนี้นะครับ พอดีว่ามีดราม่านะครับ วันที่ 10/10 พอดีเลยทุกคนไม่รู้ว่าบังเอิญหรือยังไงเนาะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ad นะครับแพงแล้วก็ <laughs> ยอดขายเนี่ยตกกันฮวบเลยนะครับ ด้วยดราม่าของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ก็คือดราม่าของแม่คุณเจนนี่เนาะในเรื่องนี้คือ ถ้าสรุปง่ายๆ ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้จากที่ผมเสพดราม่ามานะครับ ก็คือเหมือนกับว่าแม่ของคุณเจนนี่เนี่ยก็คือมาขอเงินประจำประมาณนี้นะครับ โดยที่แล้วจนตอนหลังนะครับ ก็คือคุณยิว สามีของคุณเจนนี่เนี่ยก็คือเริ่มมีทะเลาะกับคุณเจนนี่นะครับ แล้วก็เลยลามไปถึงแม่คุณเจนนี่นะครับทำให้เกือบเลิกกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คุณเจนนี่เนี่ยไม่อยากให้ ลูกเนี่ยไม่มีพ่อนะครับ แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับ กับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ช่วยในเรื่องเงินครั้งนี้นะครับ ก็จะออกมาแฉอะไรบางอย่างนะครับทำให้คนเนี่ยติดตามนะครับ ชอบดราม่าครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่ว่ามันดันมาตรงกับวันที่ 10/10 นะครับ วันดีเดย์ของ ชาว ขายของออนไลน์อย่างพวกเรานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ มาชวนทุกคนคุยในเรื่องของการขายของออนไลน์ทุกคน ผมจะมาให้เคล็ดลับนะครับ ในเรื่องของการรับมือกับ Toxic Relationship นะครับ โดยที่ผมเนี่ยมีหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มี Toxic Relationship ไม่ว่าจะเป็นของที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นของแฟนเพื่อนเนี่ยผมก็ด้วยว่าอายุจะ 40 แล้วอะทุกคนเราก็เจอมาหลายรูปแบบเนาะแต่ว่ามันมีกฎข้อหนึ่งทุกคนที่ผมเนี่ย ใช้มาแล้วรู้สึกว่าชีวิตแม่งดีขึ้นแบบ 1,000%เลยแล้วกันนะครับ ก็เลยจะเอามาแชร์เพื่อนๆชาว นักธุรกิจทุกคนเนาะเผื่อจะเอาไปปรับใช้กับชีวิต เพราะว่าถ้าชีวิตเรามันไม่ราบรื่นอ่ะ มันก็เหมือน มันจะไปทำธุรกิจทำอะไรยากอ่ะเพราะใจเรามันไม่ได้อ่ะทุกคน ด้วยว่าดราม่าของคุณเจนนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่บ้านเนาะพอมันเป็นเรื่องของคนที่บ้านอ่ะทุกคน มันก็เลยทำให้ เป็นเรื่องที่พูดได้ยากเนาะว่าจะเข้าข้างใครเพราะ จะให้มาด่าแม่ตัวเอง หรือจะให้แม่ด่าลูกมันเป็นเรื่องอะไรที่เจ็บปวดทั้งหมดเนาะแต่ว่า <coughs> ในส่วนเนี้ยทุกคนกฎตัวเนี้ยนะครับ ผมจะเรียกกฎตัวเนี้ยนะครับ ในการจัดการ toxic relationship พวกนี้นะครับว่า เป็นกฎของความเท่าเทียมทุกคนกฎของความเท่าเทียมเป็นยังไงทุกคน กฎของความเท่าเทียมเนี่ยก็คือว่าใครเนี่ยให้ใจเราเท่าไหร่ทุกคน ใครให้ใจเราเท่าไหร่นะครับ เราก็จะให้เขาคืนเท่าๆกันนะครับ โดยที่เราวัดจากอะไร เราวัดจากใจของเราเนี่ยแหละทุกคนว่าเฮ้ยใจเราเนี่ยเราให้เขาเขาเนี่ยให้เราเท่าไหร่เราเป็นคนรับอะเราจะรับรู้นะครับ ว่าเขาเนี่ยให้เราเท่าไหร่ แล้วกฎข้อนี้นะครับสามารถใช้กับ ทุกรูปแบบนะครับของ relationship นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟน ญาติพี่น้อง พ่อแม่นะครับ ผมคิดว่าแม้แต่ลูกเองนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลยทุกคนว่าเราจะนำไปปรับใช้ยังไงนะครับ ไอตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าให้คะแนนเต็ม 10 นะครับ คนนั้นน่ะที่เรากำลังวัด relationship อยู่ เขาให้ใจเราเท่าไหร่ สมมุติว่า แม่เราเนี่ยสมมตินะครับในกรณีของคุณเจนนี่เนี่ย แม่ของคุณเจนนี่เนี่ยให้คุณเจนนี่เท่าไหร่หรือว่าแม่เราเนี่ยให้ใจเราเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่า แม่เรานะครับให้ใจเราเนี่ยเต็ม10นะครับเขาให้เรา1มาทีไรก็ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยมาทีไรก็พูดแต่เรื่องเงิน มาทีไรก็มาแต่ของเงิน มาทีไรก็มากดดันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ หรือติดลบไปเลยอย่างเงี้ยเราควรให้ใจเขาเท่ากันกับที่เขาให้เรานะครับ ถ้าสมมุติเขาให้เรา1เราควรจะให้เขา1นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาให้เรา10เราก็ควรจะให้เขา10นะครับกฎตัวเนี้ยกฎแห่งความเท่าเทียมตรงเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ใจเราเนี่ย มันไม่เป็นทุกข์ทุกคน แล้ว ที่เราเป็นทุกข์กันในเรื่องของความรักส่วนใหญ่นะครับ เป็นเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ไอคนที่สมมติว่าผมมีผู้หญิง5คนสมมติผมไปจีบผู้หญิงนะสมมติเฉยๆนะครับผมสมมติว่าผมไปจีบผู้หญิง5คนเนี่ย คนที่ผมชอบที่สุดเนี่ย สมมุติว่าผมให้ใจเขาเต็ม10เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ใจผมแค่1ถึง2นะครับส่วนคนที่ผมไม่ค่อยได้สนใจอ่ะคนที่ผมให้ใจเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยให้ใจแค่1 2อ่ะส่วนใหญ่เขาจะให้ใจผม10นะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ย ใน เรื่องของจิตใจเนี่ยเราจะชอบอะไรที่มันท้าทาย เราจะชอบอะไรที่ ยิ่งคนเขาไม่รักเราอ่ะเราจะยิ่งไปรักเขาอ่ะ <laughs> ยิ่งเขารักเราเราจะยิ่งไม่รักเขานะครับ เนี่ยแหละนะครับที่เป็นที่มาของการที่คนเนี่ยชอบบอกว่าเฮ้ยให้รักคนที่เขารักเราก็คือกฎของความเท่าเทียมนี่แหละ ถ้าเขาให้ใจเรา10นะครับ เราให้ใจเขา10นะครับ อย่างเช่นเพื่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนแม่งรักเรามาก แม่งห่วงใยเรามาก ให้ใจเรา10นะครับ เราควรให้ใจกับเพื่อนคนนี้10เหมือนกัน ถ้ามันให้เรา5เราก็ให้มัน5นะครับ ถ้าสมมุติว่าเจอหน้ากันเฮ้ยนัดกินข้าวกันเฮ้ยเพื่อนเจอหน้ากันนัดกินข้าวกันมาไป พอไปถึงแม่งเอากรมธรรม์ประกันเฮ้ยมึงช่วยกูซื้อหน่อย เฮ้ยมึงมาแม่งมาขายตรงเราทั้งที่นัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันให้ใจเราเท่าไหร่ มันให้ใจเรา1มันให้ใจเรา2มันเห็นเราเป็นแค่ตัวเงินตัวทองอ่ะทุกคน เราแม่งก็ไม่ควรให้ใจมัน100อ่ะเนื้อของแม่เราก็ให้มันแค่2 3เหมือนกัน คือมันไม่ให้ความสำคัญเราเราก็ไม่ควรให้ความสำคัญมันเหมือนกันอ่ะ เหมือนลูกเรานะครับ ลูกเราเนี่ย ลูกผมเนี่ยเขาให้ใจผม10ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ที่เขายังเด็กอยู่เขา3ขวบเขา6ขวบเนี่ยเขาให้ใจผม10เลยเขาเอาผมตลอดเวลาเนี่ย ผมก็จะให้เขา10เหมือนกัน แต่ถ้าเขาโตไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มมีแฟน เริ่มมีเพื่อน นะครับเขาให้ใจผมแค่5ผมก็ควร ถอยหลังตัวเองนะครับมาอยู่กับตัวเองมาอยู่กับภรรยาผมเหมือนกันผมก็ให้ใจเขาแค่5พอไม่ใช่ว่าเขาลูกให้เรา5แล้วเรายังให้เขา10อยู่เป็นไงมันก็กลายเป็นพ่อแม่ที่แบบไปตามแบบ กลายเป็นลูกอ่ะเป็นลูกแหง่อีกว่าเราอ่ะไปขัดขวางเขากับลูกกับแฟนเขากับ เพื่อนเขาอะไรแบบเนี้ยคือมันเลยกลายเป็นว่า เนี่ยแหละที่มันทำให้คนเนี่ยทุกข์ใจมากๆนะครับหรือว่าพี่น้องเราเองนะครับสมมุติว่าพี่น้องเนี่ยให้ใจเรา10นะครับผมจะให้กลับไป10นะครับ พี่น้องคนไหนให้ผม1ผมก็ควรจะให้แค่1ไอความสำคัญหรือให้เวลาหรือเอาความใส่ใจหรือใจเนี่ย ไอตัวเลขตัวเนี้ยวัดจากไหนวัดที่ใจของเราอย่างเดียวนะครับถ้าเราเนี่ยใช้กฎตัวนี้นะครับ relationship ของเรานะครับความสัมพันธ์ของเรานะครับมันจะดีมากๆทุกคนเพราะว่าคนที่เขารักเรานะเราก็ให้ความสำคัญกับเขามันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยใจเราเนี่ยมัน จะดีขึ้นนะครับส่วนคนที่ เขาไม่ได้รักเราอ่ะคนที่เขาให้ใจเราแค่1เนี่ยไม่ใช่ว่าเราแม่งเสือกไปให้เขา10เราไปตามตื้อเขาโทรจิกเขาไป พยายามทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพยายามจะวิ่งหนีอีกฝั่งหนึ่งแม่งพยายามจะวิ่งไล่อ่ะทุกคนพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ทุกข์มากๆอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาวิ่งมาหาเราเราก็วิ่งไปหาเขาเนี่ยแม่งคือแม่งโคตรมีความสุขแต่ถ้าสมมุติว่าเขาพยายามจะวิ่งหนีเราเราก็วิ่งหนีเขาเหมือนกันมึงไม่ต้องวิ่งหนีกูหรอกกูก็วิ่งหนีมึงเหมือนกันถ้าสมมติพ่อแม่เรานะครับให้ใจเราแค่1เราก็ให้เขา1เหมือนกันมันไม่เกี่ยวว่าพ่อแม่ เราต้องกตัญญูอะไรมันไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ยุคนี้นะครับพ่อแม่นะครับ หรือว่าพี่น้องหรือว่าญาติหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ ตอนนี้มันกลายเป็น single family แล้วอะทุกคนหลายๆครอบครัวนะแยกออกมาอยู่คนเดียวต่อให้จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานออกมาอยู่คนเดียวก็มีหมามีแมวเลี้ยงแมวมันให้ใจเรา10เราก็ให้มัน10หมาให้ใจเรา10เราก็ให้มัน10นะครับคือ แบบนี้นะครับมันจะทำให้เราเติมเต็มชีวิตเราแล้วเราจะมีความสุขตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจัด priority ดูนะครับอย่างเช่นเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น5ด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ จิตใจครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ของเพื่อนแฟน การเงินอย่างเงี้ยเราดูว่าเฮ้ยใจเราเนี่ยมัน เราจัด priority แบบไหนถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราจัดครอบครัวไหนอ่ะครอบครัวปัจจุบันเราครอบครัวเก่าเราครอบครัวที่เป็นเพื่อนเราแล้วเราให้อะไรนะครับเป็นอันดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราให้อะไรเป็นอันดับหนึ่งแต่เขาให้เราเป็นอันดับที่5เราก็ควรจัดให้เขาเนี่ยไปอยู่ลำดับที่5เหมือนกันถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญเราเราก็ไม่ต้องให้ความสำคัญเขาถ้าเขาให้ความสำคัญเราเราก็ให้ความสำคัญเขานะครับกฎแห่งความเท่าเทียมตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณานะครับคิดวิเคราะห์เนี่ยแล้วลองนั่งคุยกับตัวเองจริงๆจังๆนะครับว่าเฮ้ย แล้วความสัมพันธ์ของเราตอนนี้กับ คนที่เรา ให้10ไปเนี่ยเขาให้เรา10หรือเปล่านะครับหรือว่าคนที่เราให้เขา1เนี่ยเขาให้เรา1หรือเปล่าเนี่ยลองมาจัด priority หรือจัดความสำคัญตรงนี้ดีๆนะครับถ้าเราจัดดีมากพอนะครับคราวนี้ทุกคนชีวิตแม่งจะกลับมาแบบโคตรมีความสุขอะนะครับเราจะไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามหาคนที่เราไม่ได้รักอะหรือว่าเราไปให้ความสำคัญกับคนที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเราอะหรือว่าบางคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรามากๆแต่เราดันไปละเลยเขานะครับตรงนี้กฎแห่งความเท่าเทียมตรงนี้นะครับทุกคนผมเลยฝากไว้ในคลิปนี้นะครับแล้วผมนะครับนายเคนะครับขอตัวโกยแนบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ